แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะพาทุกคนมาปิดผมขาวกันค่ะ สายผมขาวที่ชอบงานสีแฟชั่นต้องดูคลิปนี้จ้า ถ้าเราแหวกผมลูกค้านะคะ ก็จะมีสีผมขาวนี่ น่าจะประมาณเกือบ 50% ค่ะทุกคน ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ผมลูกค้าเป็นผมเส้นใหญ่นะคะ พาลูกค้าไปล้างผมแล้วเป่าหมาด 80% ค่ะ ผสมสีสูตรนี้เลย อัตราส่วนนี้เหมาะกับคนที่มีผมขาวนะคะ อยู่ในระดับ 50% นะคะ แต่ถ้าผมขาวมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น อัตราส่วนก็จะเปลี่ยนไปตามค่ะ หลังจากที่ผสมสีเสร็จแล้ว เราก็มาลงโคนให้ลูกค้าเลยจ้า ลงเฉพาะโคนนะคะ เป้จะลงมาประมาณ1 นิ้วค่ะ โคนผมลูกค้ายาวมาประมาณ 1 นิ้ว ลูกค้าเติมสีอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะ มาเติมครั้งหนึ่งนะคะ ผมคนเราก็จะงอกออกมาประมาณ 2-3 เซนต่อเดือนค่ะ เราก็จะเติมเฉพาะบริเวณผมเกิดใหม่นะคะ กรณีคนที่เติมสีปิดผมขาวจะค่อนข้างเติมบ่อย เป้จะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าลงทั้งหัวนะคะ การลงสีทั้งหัวทุกรอบทุกรอบนะคะ ก็เป็นการซ้ำเคมีปลายผมก็คือจุดที่อ่อนแอที่สุด ฉะนั้นเราก็จะลงเฉพาะโคนค่ะทุกคน เลือกโทนสีเดิมสม่ำเสมอนะคะ อย่าพยายามเปลี่ยนโทนสีบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้สีเป็นท่อนนะคะ ตัดไปตัดมาเป็นคนละโทนไปเลย พยายามเลือกโทนเดิมนะคะ เติมอยู่ตลอดนะ ยี่ห้อเดิมโทนเดิม บางทีโทนเดิมแต่คนละยี่ห้อ ก็ได้สีที่เพี้ยนเหมือนกันนะคะ หลังจากลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณโคน หวีหวีหวีทวนลงมาให้สีเชื่อมต่อ smooth กันเสร็จแล้วเราก็จะอบไอน้ำให้ลูกค้า 15-20 นาทีค่ะ หลังจากอบไอน้ำเรียบร้อยนะคะ พักให้ผมลูกค้าเย็นสักครู่หนึ่ง แล้วก็พาลูกค้ามาล้างผมมาสระด้วยแชมพู เป้จะสระด้วยแชมพู 3 รอบเลยนะคะ เพราะว่า ต้องการให้สะอาดที่สุดค่ะ ต้องสะอาดเลยนะคะ ก่อนที่จะทำทรีทเมนต์ล้างสารเคมีนะคะ เวลาเกาก็อย่าลงเล็บเยอะจนเกินไป เพราะว่าเวลาหลังทำเคมี หนังศีรษะลูกค้าจะค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็อ่อนแอจากสารเคมี ฉะนั้นอย่าพยายามเกาแรงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ากลับบ้านไปหนังหัวก็จะลอกเป็นแผ่นๆนะคะ เกาแบบใช้ปลายนิ้วอย่าลงเล็บเยอะนะคะ แล้วก็เน้นให้ถูๆให้ผมสะอาดก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเป่าหนีบเซตผมให้ลูกค้านะคะ ช่วงปลายก็อาจจะเป็นสีที่ไม่ได้หม่นมาก เพราะว่าเราทำแค่โคน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ สระ2รอบก็สีเท่ากันหมดทั้งหัวแล้วนะคะ เป้จะเล่าให้ฟังคือมีลูกค้านะคะ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าทำไมทำสีผมไปแล้วแป๊บเดียวมันหลุด จริงๆมันไม่ได้หลุดนะคะทุกคน ผมเรายาวไปทุกวันนะคะ แล้วเวลาผมยาวก็จะดันออกมาจากหนังศีรษะดันออกมาจากโคน เพราะฉะนั้นถ้าเส้นไหนที่เป็นผมขาว เวลาโคนดันออกมา ก็คือมันก็ยังเป็นผมขาวเหมือนเดิมค่ะ เส้นไหนที่เป็นผมดำดึงออกมาลองถอนรากออกมาดูทุกคนจะรู้เลยว่าเขาก็เกิดมาต่อจากเส้นเดิม เพียงแค่ตอนนี้เราไปปกปิดเขาไว้เฉยๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ข้างล่างเนี่ยรากผมก็ยังคงเป็นผมขาวแบบขาวจั๊วะเลยค่ะ เวลาเขาดันโคนขึ้นมา ก็จะทำให้แบบเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นผมดำ พอเราถอนรากออกมา โคนเขาก็ยังเป็นสีดำค่ะ มันจะมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่สีหลุดนะคะทุกคน ผมเรางอกค่ะ แล้วก็เกิดเร็วมากเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 เซนแล้วแต่ใครยาวไวยาวช้านะคะ สำหรับผมขาวนะคะ ที่ต้องเติมประจำลองเอาไปทำสูตรนี้ดูค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องซ้ำปลายผมบ่อยๆ ปิดผมขาวได้ค่อนข้างจะแนบสนิทเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เนียนกริบเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามเป้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เป้ต้องไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ